ตอนนี้มาดูคู่รักที่หลายๆคนอิจฉากันดีกว่าเมื่อเช้าก็ถ้าเกิดใครได้ไปงานวิ่งก็เห็นพวกเขาเนี่ยได้ไปรับอีเวนต์กันนะครับก็ร่วมงานวิ่งไปเมื่อเช้านี้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตนะครับถึงงานหมั้นที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้กันครับ ต้องบอกว่ารับงานจนถึงโค้งสุดท้ายจริงๆเลยครับสำหรับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคนใหม่ของวงการบันเทิงลิเดียสรันรัตน์นะครับแล้วก็แมทธิวดีนก็มีการควงแขนกันมาร่วมงานวิ่งมาราธอนการกุศลนะครับพร้อมบอกว่าตื่นเต้นมากที่จะถึงงานหมั้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 16 มีนาคม ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลนะครับแล้วก็พิธีฉลองมงคลสมรสเนี่ยในวันที่ 21 มีนาคมที่จะถึงนี้แถมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการจัดปาร์ตี้สละโสดนะครับของฝ่ายเพื่อนเจ้าสาวที่เรียกได้ว่าสนุกกันแบบสุดเหวี่ยงเลยแหละครับ
สนุกดี <laughs> ค่ะ ก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากตรงนี้แล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นนะคะ วันนี้ก็เลยซ้อมตื่นเช้าก่อน ก็เป็นการเลี้ยงสละโสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดี <laughs> ค่ะ ก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์มาก ก็โดนโกหกหลอก แล้วก็แกล้งบอกว่าเนี่ยไปทำงานคอนเสิร์ตนะ ไปถึงสถานที่ก็มีเซอร์ไพรส์จัดเต็มมา <laughs> ก็น่าจะโอเคนะโอเคแล้วใช่ค่ะ
น่าจะโอเคก็วางแผนมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ มีคนรอบข้างที่ช่วยจัดการหลาย ๆ เรื่อง มีทาง Organize Wedding Planner ที่ช่วยจัดการรายละเอียดต่างๆ คิดว่าน่าจะลงตัวพร้อมสำหรับเช้าวันพรุ่งนี้ฮะก็เตรียมตัวร่างกายให้พร้อม วันนี้ก็จะพยายาม หาเวลาพักผ่อนนิดนึง แล้วก็ทำใจสบาย ๆ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ลุยกันไปฮะ
ก็ตื่นเต้นนะคะ คือพอถ้าไม่พูดถึงเราก็ไม่ได้นึกอะไรมาก แต่พอพูดถึงปุ๊บก็ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ เป็นเจ้าบ่าวมีใครบ้าง
ตื่นเต้นเหรอก็ในระดับหนึ่งฮะมันเหมือนก็ ยังไม่ทันตั้งตัวจริง ๆ เลยมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก สำหรับผมก็ เริ่มตื่นเต้นแล้วแหละ เพราะว่าอีกแค่หนึ่งวัน แต่ก็อยากให้ถึงไวๆฮะเพราะว่าก็รอ moment นี้มานานละ21ก็งานคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อย่างเช่นพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
พิธีการ
ครอบครัวเพื่อนสนิทแล้วก็พิธีการต่างๆพิธีการทางศาสนา แล้วก็ประเพณีไทยจีน ซึ่งก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ คืน21ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองก็จะฟรีๆหน่อยก็จะเน้นสนุกสนานมากกว่า จริงๆแล้วก็มีบ้างฮะนิดหน่อยนิดหน่อยฮะแต่ว่าในเรื่องของทางละครหรืออื่นๆ
ก็มีเรื่อยๆ
งานที่ต้องทำประจำก็จะเบาลงหน่อยทางผู้จัดสำหรับละครที่เราเล่นอยู่ทั้งสองเรื่องก็เข้าใจฮะเขาก็ยินดีไปให้เราพักนิดนึง แล้วก็เตรียมสำหรับงาน21จริงๆแล้วมันในเรื่องของการจัดงานเนี่ยมันรายละเอียดมันเยอะมากต้องใช้เวลาแล้วใช้เวลา plan เยอะ เพราะฉะนั้น ยังไม่มีโอกาสที่จะ plan สำหรับฮันนีมูนเดี๋ยวไม่เป็นไรมีเวลาเที่ยวอีกเยอะ มีเวลาเที่ยวอีกชีวิตหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยว่ากันในช่วงปลายปีฮะสำหรับผมว่าอยากได้แปลกๆ อยากไปในแนว adventure หน่อย ก็อยากจะลุยๆ อาจจะเป็นแอฟริกาใต้หรืออะไรประมาณนี้ดูซาฟารีดูต่างๆ คนนี้ก็อยากจะช้อปปิ้งในเมืองเหมือนเดิม
อืม
อย่างเงี้ยน่ารักนะคู่นี้ปกติของผู้หญิงนะก็อยากจะช้อปปิ้งก็ไม่อยากจะไปเที่ยวไหนหรอกก็ช้อปปิ้งละกัน
ใช่ รู้ใจแอฟริกาใต้ก็มีที่ช้อปปิ้งนะคะ
อ๋อเหรอ <laughs> นี่แต่เมื่อกี้ที่ได้เห็นเป็นไงเขาเป็นคู่ที่น่ารักแต่ว่าแบบส่วนสูงเขาต่างกันเมื่อกี้โหยื่นมานี่แล้วแต่
เออ
อยู่ห่างกันเยอะจริง
กุ๊กกิ๊กอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บบรรยากาศในเรื่องของงานมาเดี๋ยวดูที่เราน่าจะมีมาฝากเหมือนกันเนาะ
ๆใช่
นะคะ